บอกบ้าวะเนาะ ไอ้เจ๊ ใช่ ว่า จับนี่มาเนี่ย ตบ ตบโส ผมมาตบโสตรงนี้ตบโสนายอำเภอเดี๋ยวเชิญมา
ปัจจุบันทางกำลังปัจจุบันทางกำลัง เดี๋ยวมั้งเดี๋ยวมั้ง ครับเลยก็ได้ บังใช้เหรอโอเค เรียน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  ต้อง
ตอนหลังนั่งมาดูแล้วเว้ย แมสเลยเว้ย ใครใครยังไม่ใส่แมสนะเว้ย
นั่งนั่งดี นั่งเลยเออนั่งเลย
ซุกซุกไว้ตรงไหนครับ อยู่อยู่ตรงไหน
เก็บวาง เอาแป้ตั้งไว้ตรงไหนครับ แป้ตั้งไหนครับเอาง่ายๆตรงนี้นะยาไอ้อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนั้นด้วยกันนะ
ไม่เป็นไร
ไอ้ หนีมันเลยครับ
โอเค โอเค
ออกมาส่งกันที่นี่เหรอมาส่งกันที่นี่เหรออ๋อ นี่มามามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากราชบุรีครับ
ราชบุรีเหรอมาส่งกันที่สวีนี่เลยเหรอนัดนัดส่งกันที่นี่เหรอ
เขาเขาให้มาส่งครับ
ให้มาส่ง ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่นเหรออืมแล้วทำมากี่ครั้งแล้วนะ
ทำครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้ว ครับครับ
เราที่ลาแล้วอะไร ไป ได้แล้วรับไป ดำเนินการ สองทางเอาลูกเดียว เอามากินข้าวหลังข้าวหลัง ครับแล้วก็ ต้นเมื่อกลับตัว กลับตัวต้นไหนต้องกลับได้หมดนะครับหลังจากรับโทษมาก็กลับ ก็